หลายคนก็ ที่ดวงตก หลายคนก็ดวงซวย บางคนก็ทำงานติดติดขัดขัดทำบุญกับคนไม่ขึ้น ขัดสนชักหน้าไม่ถึงหลัง พูดง่ายๆก็คือดวงตกดวงซวย บางคนก็บอกว่าปีชงปีอะไรบ้าง ถามว่ามีไหมเนี่ย ถามว่ามีไหมนะคือมันขึ้นกับความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าในหลักพระพุทธศาสนาจริงๆ ก็คือกรรม กัมมุนาวัตติโลโก แต่หลายคนหลายท่านนะโยม ก็เชื่อว่าเวรกรรมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หลายคนก็บอกว่าดวงตกดวงซวยต้องแก้ยังไงอะไรยังไง โอ้โหโยมนะ ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยว่า อยากจะแก้ยังไงเนาะเพราะว่ามีหลายคนทักมาหาพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์แก้ปีชงให้หน่อย แก้ดวงตกดวงซวยให้หน่อย พระอาจารย์บอกพระอาจารย์ไม่รู้วิธีแก้ แต่แนะนำให้โยมรักษาศีลสวดมนต์ปฏิบัติธรรมอันนี้แหละวิธีแก้ แต่ถ้าอยากแก้จริงๆ ถ้าอยากจะเสียตังค์จริงๆอะไม่ยากโยม ไม่ยากหรือว่าพระอาจารย์พอจะมีบุญอะไรให้โยมได้ทำไหม โยมอยากจะทำบุญแก้ปีชง แก้ติดติดขัดขัดหน่อย มีเคล็ดลับอะไรไหมเอาอย่างนี้กันละกัน ถ้าใครอยากจะทำบุญจริงๆ แนะนำให้ทำ Wi-Fi เพราะว่าอาจารย์กำลังทำเอาสัญญาณ Wi-Fi เข้ามาวัด เพราะว่าเวลาที่พระอาจารย์ไลฟ์สดสอนธรรมะนะคนดูเป็น 4-5 พันคนเนาะ 6-7 พันคน มันติดติดขัดขัดอืดอืดอาดอาดสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี มันก็เลยติดติดขัดขัดเหมือนทำให้เราอารมณ์เสีย พระอาจารย์เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า ซื้อ Wi-Fi เข้าวัดถวายวัด จะได้ไม่ติดไม่ขัด ดวงการเงินการงานจะได้เปิดโชคเปิดลาภเปิดบุญบารมี เปิดดวงชะตาเศรษฐี คนที่มาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมมาสวดมนต์ภาวนากับพระอาจารย์ตอนที่พระอาจารย์ไลฟ์สด เขาก็จะได้มีอารมณ์ในการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมไม่โมโห เพราะว่าอะไรเวลาที่เราสวดมนต์ไป 4-5 พันคนหมุนติ้ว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 เหลือแค่1,000 2,000 คน พระอาจารย์เลยว่าเอาอย่างนั้นซื้อ Wi-Fi มาเข้าวัด ถวายวัดเพื่อที่จะได้บุญเพื่อที่จะได้บุญเพื่อที่จะได้กุศล และก็จะได้ไม่ติดไม่ขัด เวลาที่พระอาจารย์ไลฟ์สดก็จะได้ไม่ติดไม่ขัดชีวิตของเราก็การเงินการงานจะได้คล่องแคล่วไม่ติดไม่ขัด เพราะฉะนั้นแล้วโยม ถ้าใครอยากจะร่วมบุญกับพระอาจารย์นะ สามารถร่วมได้นะโยมนะ สามารถร่วมได้บุญได้ที่ธนาคารกสิกรไทย 0732686444 พระรินสุขคำผอง เป็นภาษาอังกฤษนะโยมนะ ย้ำนะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะ ระวังแก๊งมิจฉาชีพนะโยมนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าโยมท่านไหนที่ร่วมบุญกับพระอาจารย์แล้ว ขอให้อย่าติดอย่าขัด อย่าสับอย่าสนให้ดวงเปิดบารมีเปิดดวงชะตาเศรษฐีเปิด การเงินการงานอย่าได้ติดอย่าได้ขัดให้คล่องแคล่วให้ลื่นให้ไหลเหมือน Wi-Fi ชีวิตการเงินการงานให้ราบลื่นราบไหล